เปิดใช้งานแล้วเมืองหลวงใหม่ของประเทศอียิปต์ สำหรับคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟัง Urban Talk Thailand มาอย่างต่อเนื่อง ก็จะได้รับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองหลวงแห่งใหม่ของหลายๆประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนปิดอร์ของเมียนมา ปุตราจายาของประเทศมาเลเซีย แล้วก็นูซันตาราของประเทศอินโดนีเซียต้องขอขอบคุณท่านที่ให้คอมเมนต์มาทางหลังไมค์นะครับว่าเมืองนูซันตาราออกเสียงแบบนี้ไม่ใช่นูสานทาราแบบที่ผมออกเสียงในคลิปที่ผ่านๆมานะครับ เราก็มองข้ามไปครับว่าประเทศอียิปต์ก็มีโครงการสร้างเมืองหลวงแห่งใหม่ด้วย ผมก็ทราบมานานแล้วละครับ แต่ว่านึกว่ายังไม่เปิดเร็วๆนี้ก็เลยเก็บไว้ก่อน ไม่มาเล่าให้ทุกท่านฟัง แต่พอกลับไปเช็คอีกที เอ้า เปิดใช้งานมาตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ แต่เป็นการเปิดใช้งานในเฟสที่หนึ่งจากทั้งหมด สี่ เฟสเท่านั้นนะนะครับ ถามว่าทำไมต้องย้ายเมืองหลวงออกมาจากเมืองเก่าก็คือไคโร อันนี้เป็นการย้ายเฉพาะศูนย์ราชการหรือว่าส่วนในการบริหารจัดการของรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เมืองนี้ยังไม่มีชื่อครับ เป็นแค่เมืองที่บอกว่าเป็นเมืองหลวงใหม่เท่านั้นเอง เพราะว่าไคโรเมืองหลวงเก่าครับ ก็เหมือนกับเมืองหลวงแถบโลกตะวันออกของเราเนี่ยแหละครับ ก็มีองค์ประกอบทุกอย่างที่เป็นศูนย์กลางของประเทศอยู่ที่นี่หมด ไม่ว่าจะเป็นการบริหารการปกครองในฐานะเมืองหลวง ศูนย์กลางการเงินการธนาคาร สาธารณูปการสำคัญต่างๆ โรงเรียน โรงพยาบาล สถานศึกษาในระดับของประเทศ สถานีต่างๆของระบบคมนาคมขนส่งภายในประเทศ และท่าอากาศยานนานาชาติ เอาว่าทุกอย่างมาอยู่ในนี้หมด พอทุกอย่างมาอยู่ในนี้แน่นอนครับ เกิดความแออัด หนาแน่นสูง ประชากรในไคโร ภาคมหานครไคโรนะครับ ก็คือเมืองไคโรกับพื้นที่รอบๆเหมือนกับกรุงเทพและปริมณฑลของเราเนี่ยนะครับ มีประชากรถึง ยี่สิบสอง ล้านคน หรือมีความหนาแน่นที่ ห้าหมื่น คนต่อตารางไมล์ แปลงเป็นตารางกิโลเมตร ให้ทุกท่านเข้าใจง่ายๆ ก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนต่อตารางกิโลเมตร ในขณะที่กรุงเทพของเราอยู่ที่ประมาณ หกพันหกร้อย คนต่อตารางกิโลเมตรเท่านั้น ถ้าประชากรในกรุงเทพ สิบ ล้านคนในพื้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตรนะครับ ด้วยความหนาแน่นขนาดนี้ก็มีปัญหามากมายครับ แออัด การจราจรติดขัด มลภาวะทางอากาศ การกำจัดของเสียทั้งขยะและน้ำเสียมีปัญหาแน่ๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือว่า ประธานาธิบดีเอลซีซี สร้างเมกะโปรเจกต์แล้วก็ flagship project อันนี้ขึ้นมา เพื่อจะแก้ปัญหาการแออัดของไคโร โดยการย้ายเอาส่วนราชการซึ่งเป็นศูนย์ราชการระดับประเทศ ประกอบด้วยทำเนียบประธานาธิบดี รัฐสภา กระทรวงต่างๆ ออกไปอยู่ที่เมืองใหม่แห่งนี้ แล้วก็ยังมีองค์ประกอบอื่นๆตามไปอีกเช่นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจนะครับ โรงเรียน โรงพยาบาลที่อยู่อาศัย และองค์ประกอบอื่นๆเช่นกัน แต่ว่านักผังเมืองหลายๆคนก็บอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เหตุนั้นหรอก ในไคโรเองเนี่ยก็ยังสามารถรองรับประชากรได้อีกเป็นจำนวนมาก ยังมีบ้านว่างอยู่เป็นจำนวนมาก ชุมชนก็ไม่ได้หนาแน่นขนาดนั้น แต่ปัญหาก็คือคุณภาพชีวิตมันไม่ดีต่างหาก ก็เลยต้องย้ายออกไป แล้วก็สื่อบางสำนักบอกว่าประธานาธิบดี เอลซีซี เนี่ยต้องการหลีกหนีจากการประท้วงและจลาจล เพราะว่าโครงสร้างการออกแบบเมืองของเมืองไคโรเดิมเนี่ยมันมีลานกว้างเป็นจำนวนมาก ที่ทำให้คนสามารถมารวมตัวประท้วงกันได้ และการประท้วงครั้งใหญ่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบเอ็ด ที่ทาเรียสแควร์นะครับ เพราะฉะนั้นเมืองใหม่แห่งนี้เนี่ยจะไม่มีพลาซ่าไม่มีลานขนาดใหญ่แบบที่จะสามารถให้คนมารวมตัวกันในพื้นที่กว้างๆเพื่อจะประท้วงได้เลย แต่ย้อนกลับมาในมุมหนึ่งครับว่าปัญหาที่ไคโรเกิดขึ้นอย่างชัดเจนก็คือความไม่พร้อมของระบบโครงสร้างพื้นฐานที่จะรองรับความต้องการของประชากรจำนวนมากขนาดนั้น และในฐานะศูนย์ราชการและศูนย์กลางเศรษฐกิจจำเป็นต้องมีโครงสร้างพื้นฐานชุดใหม่ที่ดีกว่าใหม่กว่าประสิทธิภาพสูงกว่าทันสมัยกว่าเดิม เพื่อจะทำให้อียิปต์เดินไปข้างหน้าในเชิงเศรษฐกิจและการบริหารปกครองได้เป็นอย่างดี ดังนั้นประธานาธิบดี เอลซีซี กับโปรเจกต์เมืองใหม่ของเขาเนี่ยไปเลือกเอาพื้นที่บนทะเลทรายที่อยู่ห่างจากกรุงไคโรนะครับไปทางตะวันออกห่างไป สามสิบ กิโลเมตร โครงการนี้เริ่มก่อสร้างในปี สองพันสิบหก นะครับบนพื้นที่ขนาด สองร้อยเจ็ดสิบ ตารางไมล์หรือแปลงเป็นหน่วยที่เราเข้าใจง่ายๆก็คือประมาณ เจ็ดร้อย ตารางกิโลเมตร ก็คือขนาดครึ่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะครับ โดยมีเป้าหมายจะรองรับประชากรที่ หกจุดห้า ล้านคนเมื่อสร้างเสร็จทั้ง สี่ เฟสแล้วนะครับ เงินลงทุนทั้งหมดนะครับ ห้าหมื่นแปดพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ หรือว่า สองจุดหนึ่งสอง ล้านล้านมีล้านสองครั้งนะครับ บาทไทย โดยในเฟสแรกที่สร้างเสร็จแล้วเปิดใช้งานแล้วเนี่ยใช้เงินลงทุนไป หนึ่งหมื่นหกร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ หรือแปลงเป็นเงินไทยที่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน ล้านบาท แล้วก็เฟสที่สองกำลังจะเริ่มครับ งบประมาณอยู่ที่ หก พันสี่ร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ หรือว่า สองแสนสามหมื่นสี่พัน ล้านบาทไทย แล้วเขาตั้งบริษัทขึ้นมาก่อสร้างและบริหารจัดการเมืองนี้ ชื่อบริษัท Administrative Capital for Urban Development ตัวย่อก็คือ อาคุต นะครับ เอ ซี ยู ดี บริษัท อาคุต เนี่ยนะครับ ถือหุ้นโดยกองทัพของประเทศอียิปต์ครับ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือหุ้นโดยกระทรวงที่อยู่อาศัยแห่งอียิปต์ แล้วเรื่องเงินลงทุนของโครงการนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เช่นกันครับ เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยสภาพเศรษฐกิจของประเทศอียิปต์ ตกต่ำมาก แถมยังมีปัจจัยภายนอกมากระทบอีกก็คือสงครามระหว่างประเทศอิสราเอลกับฮามาสที่ฉนวนกาซาก็กดดันปัญหาทางเศรษฐกิจของอียิปต์ให้เลวร้ายลงไปอีกนะครับ ถึงกับต้องกู้เงินแล้วก็รับเงินช่วยเหลือจากองค์กรในระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ ธนาคารโลก World Bank เนี่ยประกาศจะให้เงินช่วยเหลือแก่อียิปต์ปีละ หกพัน ล้านเหรียญสหรัฐเป็นเวลา สาม ปีต่อเนื่องกัน หรือว่าปีละ สองแสนสองหมื่น ล้านบาทไทย และในเดือนเดียวกันครับ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ องค์กรการเงินระดับโลกที่ประเทศไทยเคยกู้เงินมาตอนที่ต้มยำกุ้งปี สี่สิบ ก็จะเพิ่มเงินกู้ให้กับอียิปต์จากเดิม สามพัน ล้านเหรียญสหรัฐ เป็น แปดพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ หรือว่า สองแสนเก้าหมื่นสามพัน ล้านบาท เป้าหมายเพื่อปฏิรูปเศรษฐกิจครับ โดยมีเงื่อนไขว่า อียิปต์จะต้องลดค่าใช้จ่ายด้านโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ที่แพงมากๆ แล้วก็ลงทุนต่อเนื่องมากๆ เพื่อลดอัตราเงินเฟ้อ และทำให้อัตราดอกเบี้ยเขาคงที่ ซึ่งฟังดูแล้วก็น่าจะกระทบต่อเงินลงทุนต่อโครงการเมืองหลวงแห่งใหม่ของเขาแน่ๆ แต่ว่าบริษัทอาคุตเนี่ยนะครับ ก็บอกว่าไม่ได้มีผลกระทบอย่างใดต่อโครงการเมืองใหม่ของเขา เพราะเขาใช้เงินคนละก้อนกันนะครับ ในโครงการนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ เอาด้านของการเป็นศูนย์ราชการก่อนนะครับ กระทรวงทบวงกรมต่างๆจะมาตั้งอยู่ที่นี่ ทำเนียบประธานาธิบดี รัฐสภาทั้งสภาสูงและสภาล่างนะครับ ณ เวลานี้ได้เปิดใช้เมืองในส่วนราชการในเฟสที่หนึ่งนี้แล้วนะครับ มีข้าราชการย้ายมาทำงาน สี่หมื่นแปดพัน คน โดยในนั้นเนี่ยย้ายมาตั้งถิ่นฐานถาวรอยู่ในเมืองใหม่แห่งนี้แล้ว หนึ่งพันห้าร้อย ครอบครัว ส่วนที่เหลือยังเดินทางด้วยรถไฟพลังงานไฟฟ้าที่เปิดใช้เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ มาจากไคโร แล้วก็คาดว่าสิ้นปีนี้นะครับ จะมีครอบครัวที่ย้ายมาอยู่ในเมืองใหม่นี้อย่างถาวรถึง หนึ่งหมื่น ครอบครัวทีเดียว แล้วก็รัฐสภาครับก็ได้มีการเปิดประชุมที่รัฐสภาแห่งใหม่ในเมืองนี้แล้วครั้งแรกในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาซึ่งสมาชิกรัฐสภาทั้งหมด สี่ร้อยหก คนก็สามารถใช้ห้องประชุมใหญ่ของรัฐสภาได้ แล้วก็ยังประกอบไปด้วย ไอ ที Center นะครับ คลินิกการแพทย์ฉุกเฉิน ร้านอาหาร และก็ที่จอดรถอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ทางด้านเศรษฐกิจนะครับ เรื่องของธุรกิจเนี่ยเขาต้องการให้เมืองใหม่แห่งนี้เป็นศูนย์กลางธุรกิจใหม่ของประเทศและทวีปแอฟริกา โดยมุ่งเป้าที่การเงินการธนาคารครับ โดยที่เขาคาดหวังว่าสำนักงานใหญ่ระดับภูมิภาคของทวีปแอฟริกา ไม่ว่าจะเป็นการเงินการธนาคารธุรกิจต่างๆ จะย้ายมาอยู่ที่นี่ ธนาคารเพื่อการนำเข้าและส่งออกของทวีปแอฟริกา หรือชื่อ F Exim Bank นะครับ ประกาศจะสร้าง African Trade Center ศูนย์การประชุม โรงแรม และศูนย์พัฒนานวัตกรรมในเมืองแห่งนี้แล้วนะครับ โดยมีความเชื่อว่าโครงสร้างพื้นฐานที่สร้างใหม่ ทันสมัยมีประสิทธิภาพสูงกว่าที่ไคโรเป็นเนี่ย จะทำให้ธุรกิจต่างๆถูกดึงดูดมาอยู่ที่นี่ได้ แล้วก็ยังมีการใช้ เอ ไอ เพื่อให้บริการโครงสร้างพื้นฐานไฟฟ้า ประปา แก๊ส การจัดการขยะมูลฝอยมีประสิทธิภาพสูงขึ้น มีระบบอินเทอร์เน็ต ห้าจี มีระบบรักษาความปลอดภัยผ่านกล้องวงจรปิด ช่วยจัดการการจราจร detect ปัญหารถติด และก็อุบัติเหตุต่างๆ เพราะเขามองเห็นว่าธุรกิจในระดับโลกแห่งอนาคตนะครับ ต้องการสองอย่างครับ Smart City และความยั่งยืน เพราะฉะนั้นเมืองนี้จะตอบสนองความเป็น Smart City ความยั่งยืนเพื่อเป็นต้นแบบให้กับเมืองต่างๆในทวีปแอฟริกาต่อไป และไอคอนสำคัญครับ จะมีตึกที่สูงที่สุดในทวีปแอฟริกา ชื่อ Iconic Tower ซึ่งสร้างเสร็จแล้วในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ สูง สามร้อยแปดสิบห้า เมตร อยู่ที่ศูนย์กลางทางธุรกิจของเมืองใหม่แห่งนี้ นอกจากเรื่องของส่วนราชการแล้วก็ส่วนของธุรกิจแล้ว ก็ยังมีเรื่องของศาสนาอยู่ในพื้นที่นี้ด้วยนะครับ เป็นที่ตั้งของโบสถ์คริสต์ที่ใหญ่ที่สุดในตะวันออกกลางครับ ชื่อ Cathedral of Nativity บนพื้นที่ สิบห้า เอเคอร์ ซึ่งจะมีโดมขนาดกว้าง สี่สิบ เมตร และสูง สามสิบหก เมตร แล้วก็ยังมีมัสยิดนะครับ แล้วก็ศาสนสถานใหญ่ๆระดับประเทศของศาสนาอิสลามหลายแห่งอยู่ในเมืองใหม่แห่งนี้ และเรื่องของ symbolic หรือว่าสัญลักษณ์ของความเป็นอียิปต์ครับ จะมีเสาโอเบลิสต้นตำรับครับ จากสมัยคิงรามิเซสที่สองนะครับ มาตั้งอยู่บริเวณลานหน้าหอสมุดแห่งชาติ กับโรงโอเปร่าแห่งประเทศแห่งใหม่ที่จะสร้างขึ้นโดยเช่นกัน สำหรับพื้นที่สีเขียวครับ จะมีองค์ประกอบหนึ่งที่เขาเรียกว่า Green River หรือแม่น้ำสีเขียว จะเป็นพื้นที่สีเขียว พืชพันธุ์ธรรมชาติกับพื้นที่น้ำนะครับ ต่อเนื่องกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นแกนกลางที่จะแจกไปยังองค์ประกอบต่างๆ ที่มีอยู่ในเมือง แล้วก็ขนาดพื้นที่ครับ เป็นสองเท่าของ Central Park ของนครนิวยอร์ก แต่ก็เป็นคำถามใหญ่ๆครับ ว่า จะรอดไหม เพราะว่าอยู่ในพื้นที่ที่เป็นทะเลทราย อากาศแห้งแล้งมาก ต้นไม้เหล่านี้แล้วก็แหล่งน้ำจะเอาน้ำที่ไหนมาบำรุงรักษาอย่างเหมาะสม นอกเหนือจากข้อกังวลที่ผมเล่ามา สองสาม ข้อแล้วนะครับ ก็ยังมีข้อกังวลว่า เมืองใหม่นี้ในลักษณะของเมืองบริวารของไคโรเนี่ยไม่ใช่เมืองแรกหรอก เพราะว่าเมืองไคโรเนี่ยเคยมีเมืองบริวารมาแล้วถึงสองเมืองและสองวาระ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับ เมืองบริวารแรกของไคโรก็คือ sixth of October ที่เป็นวันชาติของประเทศอียิปต์เนี่ยนะครับ แล้วก็ปี สองพัน ก็มีอีกเมืองนึงครับ ชื่อนิวไคโร แต่สองเมืองนี้เป็นเมืองใหญ่ที่คาดว่าจะช่วยลดความแออัดแก้ปัญหาของไคโรได้ ผ่านมาถึงวันนี้ครับ ไม่ค่อยบรรลุวัตถุประสงค์นัก เพราะว่ากลายเป็นพื้นที่ที่เป็นชุมชนล้อมรั้ว หรือศัพท์เทคนิคเรียกว่า gated community ก็คือเป็นชุมชนที่แยกขาดออกจากคนอื่น เป็นแค่ชุมชนผู้มีรายได้สูง คนรวยย้ายมาอยู่แล้วก็ล้อมรั้วปิดของตัวเองไว้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนอื่น ภายในมีสภาพแวดล้อมที่ดีแต่รอบๆยังยากจนหรือเป็นทะเลทรายไม่เกี่ยวข้องกับพื้นที่รอบนอกแต่อย่างใด ก็ไม่ได้ช่วยให้เกิดการกระจายการพัฒนาและความสมดุลของระดับรายได้แต่อย่างใด แต่กลับเพิ่มความเหลื่อมล้ำทางรายได้เข้าไปอีก ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามครับว่าเมืองหลวงแห่งใหม่ของอียิปต์แม้ว่าจะไม่มีชื่อแต่ชื่อภาษาอังกฤษของตัวบริษัทที่จัดการก็ชัดเจนครับ มีคำว่า Capital อยู่ด้วย ก็เป็นเมืองหลวงของประเทศอียิปต์แน่นอน แม้ว่าจะเป็นแค่ศูนย์ราชการเท่านั้น เรื่องท้าทายมากครับ พอสร้างเมกะโปรเจกต์เงินลงทุนถึง ห้าหมื่นแปดพัน ล้านบาท ในเวลาที่ประเทศยังต้องกู้เงินจากองค์กรระดับโลกเพื่อมาแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจอยู่ โดยหวังว่าไอ้โครงการนี้แหละ ด้วยโครงสร้างพื้นฐานแบบใหม่ องค์ประกอบใหม่ๆ ทันยุคทันสมัยประสิทธิภาพสูง จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับนานาชาติ เพื่อสู้กับความตกต่ำทางเศรษฐกิจ คือตกต่ำทางเศรษฐกิจ กู้เงินมาแก้ปัญหาแล้วเอาเงินนั้นไปลงทุน ในการสร้างเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมาใหม่ จะรอดไหม จะประสบความสำเร็จไหม เป็นเรื่องที่เราต้องติดตาม ยังเหลืออีกตั้งสามเฟสนะครับ ที่จะต้องสร้างทั้งหมด แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไป สวัสดีครับ